คือตอนนี้ดิฉันสนับสนุนนะคะว่าอาจจะต้องมีความจำเป็นต้องไปขายผ่านทางเครื่องแทนแล้วก็ต้องเป็น80 บาทแล้วก็ซื้อจากผ่านทางเครื่อง
ค่ะ
เพื่อที่จะกลับไปสู่80 บาทให้ได้ค่ะสมมุติว่าถ้าไม่ทำเนี่ยดิฉันยัง คืออันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นทำเป็นบางส่วนไปก่อนทำแข่งกันใครขายเป็นใบก็ว่าไปแต่ดิฉันคิดว่าการขายเป็นใบเนี่ยแล้วมีการขายเกินราคาเนี่ยจะต้องมีการตรวจเช็คว่าเป็นสลากที่รับโดยใครแล้วก็ต้องขึ้นทะเบียน ไม่ให้ไม่จำหน่ายอีกไม่ให้อีก
ค่ะ
นะไม่จำหน่ายให้อีกไม่ให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จองซื้อสลากได้
ค่ะ
คือในอดีตเนี่ยดิฉันได้ ก็ได้เคยเรียกร้องว่าที่จริงแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วคนขายสลากเนี่ยถ้าในต่างประเทศใครที่จะมาขายพวกนี้มันต้องมีใบอนุญาตขึ้นทะเบียน เนื่องจากสำนักงานสลากไม่อยากทำเพราะฉะนั้นใครก็ขายสลากได้ใครเข้ามาจองซื้อได้เพราะฉะนั้นมันก็เกิดกระบวนการที่ว่าเป็นพวกอะไรคน ใครก็ไม่รู้อะในหน้าหรืออะไรเข้ามาจองซื้อจำนวนมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกนี้จองซื้อได้คนขายสลากจองไม่ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดิฉันคิดว่าถ้าทำไปด้วยกันเนี่ยมันน่าจะช่วยได้แต่ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะด้วยความไม่มีประสิทธิภาพของสำนักงานสลากเองหรืออะไรก็ตามสุดท้ายดิฉันว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปที่ว่าคงต้องขายผ่านแอปพลิเคชันขายผ่านเครื่องอะไรทั้งหลาย
ค่ะ
เอากันให้ชัดๆกันไป การคำว่าการปรับโควต้าเนี่ยหมายความว่าควรจะต้องมีการลงทะเบียนว่าใครมีสิทธิ์ที่จะจองซื้อและคนนั้นต้องเป็นคนขายสลากจริงอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาเดินขายสลากเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่มีใบอนุญาต
อืม
ไม่ใช่ใครก็ได้เพื่อที่จะให้สลากนี้ไปอยู่ในมือของคนที่ต้องการขายจริงๆไม่ใช่อยู่ในมือใครก็ได้